สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องผ้าใบเป็นผ้าใบล้างแอร์นะครับสั่งซื้อมาจากในเว็บ Shopee นะครับราคา 299 บาท ขนาดของผ้าใบนี้นะครับก็คือ 2x3 เมตร แต่ว่าก่อนที่จะแกะผ้าใบผืนนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆมาดูกล่องนี้ก่อนเป็นลักษณะของถาดล้างแอร์นะครับเป็นการ DIY เองแล้วก็ใช้งานมานานแล้วนะครับผมใช้มาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าถาดนี้นะครับจะมีลักษณะที่เล็กแต่ว่าตอนทำเนี่ยก็คือทำไว้เฉพาะสำหรับล้างแอร์ขนาด 9,000 BTU ถึง 12,000 BTU นะครับถ้าหากว่าผมจะล้างแอร์ 24,000 BTU เนี่ยกล่องนี้ก็จะเล็กไปหน่อยอาจจะต้องซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาทำใหม่เราซื้อแผ่นใหญ่มาเลยนะครับแล้วผมก็ใช้ตะปูนะครับเจาะแล้วก็รัดด้วยไทแลบแผ่นนี้ก็ไม่แพงนะครับไม่ถึง100 บาท และตรงด้านข้างนี้นะครับสี่มุมผมก็จะ ขึงลวดไว้นะครับสำหรับคล้องไว้กับตัวเครื่องแอร์เวลาที่เราล้างแอร์นะครับสำหรับล้างนะครับ4มุม ส่วนท่อนี้นะครับจะเป็นท่อน้ำทิ้งที่ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 บาท ผมใช้ 2 ท่อนนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะ DIY กล่องแบบนี้นะครับแล้วก็จะต่อเสริมยาวๆนะครับต่อเสริมสัก 3-4 ท่อนก็ได้นะครับเผื่อว่าตอนที่ใครล้างแอร์นะครับจะยื่นสายตัวนี้นะครับออกไปทางนอกหน้าต่างหรือว่านอกตัวบ้านนะครับนี่ก็สะดวกเลยนะครับ มาดูข้างในกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะบากรอยไว้นะครับสำหรับให้น้ำเนี่ยไหลซึมเข้าไปได้ง่ายนะครับ ส่วนสีขาวๆตรงนี้ก็คือเป็นการยิงปืนกาวนะครับ ป้องกันน้ำรั่วซึมสำหรับการกรีดนะครับก็คือเรากรีดไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ครึ่งหนึ่งนั่นคือกรีดด้านในนะครับ แล้วเราก็หักพับเข้าไปนะครับ จะทำให้เราหักได้โดยง่ายนะครับ อันนี้ก็ยังทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนจะลองทำ DIY ก็ได้นะครับ เป็นถาดล้างแอร์ใช้งบไม่แพงนะครับ ประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเอง เราก็สามารถได้ถาดล้างแอร์ที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเทปพันสายไฟนะครับ มาพันไว้ แล้วก็แผ่นดำๆตรงนี้นะครับ จะเป็นแผ่นกันซึมนะครับ แผ่นแปะกันซึมกันหลังคารั่วกันอะไรพวกนี้ได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นยางเหนียวมากเลยนะครับ ซึ่งแผ่นกันรั่วกันซึมนี้นะครับ สามารถนำไปปิดหลังคาได้นะครับ ถ้าหากว่าฝนตกแล้วหลังคามีการรั่วซึมนะครับ สามารถป้องกันน้ำซึมได้ดีเลยนะครับ คราวนี้ผมก็เลยเอาแผ่นนี้มาปิดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันน้ำไหลจาก กล่องท่อแอร์ที่ DIY ไว้นะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าพอจะล้างแอร์ขนาด 24,000 BTU เนี่ยกล่องนี้ก็จะเล็กไปหน่อย ผมก็เลยสั่งซื้อผ้าใบล้างแอร์มานะครับ เนื่องจากว่าผ้าใบล้างแอร์เนี่ยน่าจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า ส่วนกล่องลักษณะแบบนี้เขาจะกินพื้นที่นิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าใต้บริเวณเครื่องแอร์นะครับ อยู่ติดกับราวผ้าม่านเนี่ยกล่องนี้นะครับก็จะไม่สามารถสอดเข้าไปได้นะครับ บริเวณใต้เครื่องแอร์นะครับ เพราะว่าเราต้องเอาตรงนี้นะครับเข้าไป แนบกับผนังนะครับ ส่วนผ้าใบล้างแอร์เนี่ยก็สามารถสอดเข้าไปใต้บริเวณใต้เครื่องได้เลยนะครับ นี่เป็นลักษณะของกล่อง DIY นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะลองทำดูก็ได้นะครับ ผมว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ กล่องนี้นะครับผมใช้ล้างแอร์มาประมาณ 20 กว่าครั้งแล้วนะครับ ภายในระยะเวลา 5-6 ปีนี้นะครับ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูผ้าใบผืนนี้กันบ้างนะครับ เอาละแกะกันเลยนะครับ ราคา 299 บาทนะครับ ผ้าใบล้างแอร์เคลือบยาง 2x3 เมตรนะครับ ใช้กับแอร์ขนาด 9,000 ถึง 24,000 BTU น้ำหนักเบาพกพาง่ายแล้วก็ไม่รั่วซึมนะครับ เวลาใช้งานเสร็จพับเก็บได้ง่ายกว่าตัวนี้นะครับ ผมว่าข้างในน่าจะเป็นผ้ายางที่ดีมากเลยนะครับ ผ้ายางก็จะมีหลายแบบนะครับมีทั้งขนาดหนาขนาดบางนะครับแล้วก็บางผืนนะครับจะป้องกันสารน้ำยาล้างแอร์ด้วยนะครับผ้าใบที่มีสารเคลือบยางกันน้ำยาล้างคอยล์แอร์เนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าจะทนกว่านะครับ มีเครื่อง ให้มายาวเลยนะครับ อันนี้เป็นบริเวณตรงปลายนะครับที่น้ำไหลนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับก็ ลักษณะของเขานะครับ กันสารล้างคอยล์แอร์ได้ด้วยนะครับนี่ครับหนานะครับผมลองกางให้ดูเลยนะครับนี่ผ้าเขาก็มีความหนาพอสมควรเลยนะครับ มองไม่ทะลุนะครับ มองเห็นทะลุไหมครับ ตรงสองฝั่งนี้นะครับเขาก็จะทำสายรัดมาให้ด้วยนะครับ สายรัด แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นสายคล้องนะครับสำหรับคล้องคอนะครับหรือว่า ไว้เหนียวนะครับเวลาเราล้างแอร์นะครับลองเกี่ยวดูนะครับ รัดคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เราก็ สอดบริเวณใต้เครื่องแอร์นะครับ ใช้ได้เลยครับผมว่านะ เดี๋ยวผมจะลอง หนีบดูนะครับ นะครับทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมครับอันนี้เป็นคอยล์แอร์ตัวนอกนะครับเป็นแอร์ขนาด 24,000 BTU นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราสำหรับไว้ล้างข้างในนะครับผมว่าลักษณะเขาดีเลยนะครับเนี่ยทุกคนลองดูนะครับ เลื่อนลงมานะครับ รอยต่อของผ้าเย็บนะครับก็ดีมากเลยนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ทดสอบนะครับก็กางผ้าใบออกมาก่อนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งล้างแอร์บ้านไปนะครับ ตอนนี้ผมลองขึง test ดูข้างนอกก่อนนะครับว่าลักษณะของผ้าใบจะเป็นยังไงนะครับให้ดูกันกว้างๆเลยนะครับสมมติว่าอันนี้เป็น แอร์นะครับ เขาก็ ตรงนี้มีสายคล้องด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนมาดูรอยต่อตรงนี้นะครับ รอยต่อที่เขาเย็บมานะครับผมว่าก็ค่อนข้างเนียนเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ผ้าใบล้างแอร์กันรั่วซึมนี้นะครับ ยาวนะครับนี่นะครับลองดูนะครับ ขนาดก็ยาวใช้ได้เลยครับ ตรงบริเวณด้านในนี้นะครับ ก็จะเป็นยางเคลือบด้วยนะครับ สำหรับทางน้ำไหลออกมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ผมจะลองขึง test กับ แอร์ขนาด 9,000 BTU 12,000 BTU แล้วก็ แอร์ 24,000 BTU นะครับ ว่าผ้าใบผืนนี้นะครับ จะสามารถ กางรองรับแอร์ขนาดต่างๆ ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ เครื่องนี้นะครับเป็นแอร์ขนาด 9,000 BTU นะครับ ในห้องนอนเล็กนะครับ ลองมาสวมผ้าใบแบบนี้แล้วก็ผมว่าได้นะครับ ครอบคลุมนะครับ แล้วก็ฉีดล้างได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ยัดไปให้ตึงๆหน่อยนะครับ ตอนที่เราจะทำการล้างจริงนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังนะครับ สามารถ ที่จะยกได้หน่อยหนึ่งนะครับ ยกถอยออกมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ เราก็สอดผ้าใบเข้าไปลึกๆเลยนะครับ กันน้ำรั่วซึมนะครับ เพราะว่าเวลาเราล้างเนี่ยน้ำจะได้ไหลลงมาในนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงมาตามท่อแบบนี้นะครับ เราก็หาถังมารองนะครับ หรือว่า โยนออกไปนอกหน้าต่างนะครับ หรือว่าบริเวณทางน้ำทิ้งด้านหลังนอกตัวบ้านได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ ถ้าหากว่า ปลายสายนี้นะครับ ออกนอกหน้าต่างได้นะครับ ก็จะช่วยระบายน้ำได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับน้ำในถังนะครับ ผ้าใบ 2x3 เมตรนะครับ test กับแอร์ขนาด 9,000 BTU ในห้องนอนเล็ก ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ เหลือเฟือนะครับ ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ออกมาครับสำหรับแอร์เครื่องนี้นะครับ เป็นแอร์ขนาด 12,000 BTU นะครับ ผมลองกางแล้วนะครับ ใช้ได้เลยครับ ก็ยังเหลือๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ตอนล้างจริงเราอาจจะต้องทำการล็อกเชือกให้แน่นหนาก่อนนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับขึงให้ตึงนะครับ ตรงนี้ก็ไว้คล้องคอตอนฉีดล้างนะครับ แล้วก็ ถอดอันนี้ออกมาด้วยนะครับอันนี้ทดสอบให้ดูนะครับว่าขนาดของ Air 12,000 BTU เนี่ยความกว้างขนาดนี้ผ้าใบ 2x3 เมตรเนี่ยเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมทดลองแล้ว คิดว่าเอาอยู่นะครับ เชือกที่รัดอยู่ข้างบนนะครับ ก็ความยาวเหลือเฟือนะครับ เราก็ รัดให้แน่นๆเลยนะครับ เหลือเฟือครับ กว้างใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับปลายสายของเขานะครับ เราสอดออกนอกหน้าต่างได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าแต่ก่อนผมใช้กระบะที่ทำ DIY เองนะครับ ก็สอดท่อน้ำทิ้งนะครับ ออกไปทางนอกหน้าต่างเลยนะครับ ไปทางระเบียงเลยครับ ครับ นี่นะครับใช้ได้เลย ตรงนี้ก็ ไว้คล้องนะครับ เพื่อป้องกันห้อยลงมาแบบนี้นะครับ หรือเราจะหาที่ยึดก็ได้นะครับ แต่ถ้าคล้องคอก็สะดวกนะครับ แล้วก็ฉีดล้างได้เลยนะครับ นะครับตอนจะฉีดล้างเนี่ยควรจะหาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมากันไว้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันละอองน้ำนะครับโดนบนฝ้านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูแอร์เครื่องต่อไปกันนะครับ สำหรับแอร์เครื่องนี้นะครับเป็นแอร์ขนาด 24,000 BTU นะครับผมลองกางผ้าใบล้างแอร์แล้วนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ เหลือเฟือนะครับใช้งานได้แล้วก็ตรงนี้เป็นปลายสายท่อน้ำทิ้งนะครับเราสามารถใส่ถังรองน้ำทิ้งหรือว่าจะโยนออกไปทางด้านนอกหน้าต่างหรือว่านอกตัวบ้านได้เลยนะครับเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกนะครับถ้าหากว่าตอนล้างแอร์น้ำมีปริมาณมากนะครับ ตรงนี้ก็ไว้คล้องคอนะครับเวลาที่เราล้างแอร์นะครับนี่ก็เป็นเครื่องแอร์ขนาด 24,000 BTU นะครับ ผมชอบผ้าใบผืนนี้นะครับเพราะว่าเขามีความหนานะครับแล้วก็ด้านในนะครับมีการเคลือบยางไว้ด้วยนะครับกันรั่วซึมเนี่ยมองแบบนี้นะครับมองไม่ทะลุเลยนะครับ ทั้งจากด้านในแล้วก็จากด้านนอกนะครับมองไม่ทะลุนะครับผ้าใบผืนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะทนนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแกะกล่องผ้าใบล้างแอร์นะครับแล้วก็มารีวิวในการทดสอบกับเครื่องแอร์ขนาด 9,000 BTU 12,000 BTU แล้วก็ 24,000 BTU ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าหากว่าใครต้องการจะ DIY กล่องแบบที่ผมแนะนำตอนแรกนะครับก็สามารถทำได้นะครับซึ่งกล่องนั้นนะครับก็สามารถใช้ล้างแอร์แล้วก็ใช้อเนกประสงค์ได้เลยนะครับถ้าหากว่าใครจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาทำเป็นกล่องใส่รองน้ำอ่างน้ำหรือว่าเลี้ยงกุ้งก็ได้นะครับแต่ก่อนผมก็เคยเลี้ยงกุ้งตัวเล็กๆไว้นะครับแล้วก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดแบบนั้นนะครับมาทำเป็นกล่องให้เขาอยู่นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ